สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วันพุธที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ พบกับคุณครูพิสมัยในวิชาคณิตศาสตร์ เช่นเดิมนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การวัดที่มีหน่วยมาตรฐานนะคะ แต่ก่อนที่จะเรียน เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนการเรียนที่ผ่านมาก่อนนะคะ การเรียนที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องการวัด ที่มีหน่วย ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน นะคะ ซึ่ง การวัด ที่เราเรียนผ่านมาจะใช้หน่วยกลางในการวัด นะคะ ผลของการวัด จะไม่เท่ากัน นะคะ อย่างเช่นสมมุติ คุณครูจะวัดโต๊ะเรียนนะคะ เราใช้หลอดกาแฟ เป็นหน่วยกลางในการวัด เราวัดโต๊ะเรียนได้จำนวน ความยาว 8 หน่วยกลาง เพื่อนใช้ไม้ไอศกรีมในการวัดโต๊ะ ได้ 12 หน่วยกลางในการวัด ผลออกมาก็คือไม่เท่ากัน นะคะ สาเหตุที่ไม่เท่ากันเพราะ หน่วยกลางที่ใช้แตกต่างกัน และก็เป็นหน่วยกลางที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน นะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักเครื่องมือวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานกันเลยนะคะ เครื่องมืออันแรก คือไม้เมตร นะคะ ไม้เมตร เด็กๆจะเคยเห็นไม้เมตร ส่วนมากแล้วนะคะ ไม้เมตรจะอยู่ที่ร้านขายผ้าที่เป็นม้วนๆนะคะ ถ้าคุณแม่ไปซื้อผ้าเนี่ยก็จะตัดผ้าโดยใช้ไม้เมตรวัดนะคะ ในไม้เมตรก็จะมีหน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรอยู่ในไม้เมตรนั้นนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างไปด้วยนะคะ อันที่สอง ที่เราจะไปดูนะคะก็คือ ตลับเมตร นะคะ ตลับเมตร เครื่องมือการวัดจะอยู่ในตลับนะคะ ส่วนมากเราจะเห็น คุณพ่ออาจจะมีนะคะ หรือช่างที่ทำงานก่อสร้าง สร้างบ้าน สร้างโต๊ะ สร้างเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ จะใช้ตลับเมตรในการวัดนะคะ ในตลับเมตรถ้าดึงออกมาแล้วก็จะมีหน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรอยู่ในตลับเมตรนั้นนะคะ ภาพไปด้วยนะคะอันที่สาม คือสายวัดตัวค่ะ สายวัดตัว อาชีพที่ใช้มากก็คือช่างตัดเสื้อผ้านะคะ จะมีสายวัดตัว วัดความยาว วัดเอว วัดความยาวแขน ความยาวเสื้ออะไรพวกนี้นะคะ ช่างก็จะใช้ ในสายวัดตัวก็จะมีหน่วย เป็นเซนติเมตรอยู่ในสายวัดนั้นด้วยนะคะ แล้วอันสุดท้ายเด็กๆรู้จักอันนี้คือไม้บรรทัดค่ะเด็กๆมีแล้วนะคะเพราะเป็นอุปกรณ์ในการเรียนไม้บรรทัดจะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะแล้วในไม้บรรทัดนั้นก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรอยู่ในไม้บรรทัดด้วย นะคะที่ครูพูดมาเครื่องมือที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้จะมีหน่วยที่เป็นหน่วยมาตรฐานที่เราจะใช้วัดอะไรก็ตามจะได้หน่วยการวัดที่เท่ากัน นะคะจะมีหน่วยการวัดที่เท่ากัน เข้าใจไหม สรุปนะคะเครื่องมือที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะเครื่องมือที่เป็นหน่วยมาตรฐานอันที่หนึ่งคืออะไรคะช่วยกันตอบ อันที่หนึ่งคือไม้เมตร ใช่ไหมคะ อันที่สองคืออะไรคะ อันที่สองคือตลับเมตร อันที่สามนะคะ อันที่สามคือสายวัดตัว แล้วอันสุดท้ายคือไม้บรรทัด นะคะสรุปในนี้4อย่างนี้คือเครื่องมือที่ มีหน่วยมาตรฐานนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะคุณครูจะให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่18นะคะทั้งหมดมี5ข้อ เด็กๆทำนะคะ ทำได้แล้วเข้าใจแล้วตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย นะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่ง ลงในอัลบั้มให้คุณครู แล้วนิดนึงถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมเก็บสิ่งของอุปกรณ์การเรียนของเรียนให้เรียบร้อยจัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะเก็บสิ่งของให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยเก็บเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ก็เก็บสิ่งของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะชั่วโมงนี้คุณครูจบแค่นี้ สวัสดีค่ะ